ช่วงเพลย์ออฟในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวสนามอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้มาตีที่นี่กว่า10ปีแล้วครับสนามแห่งนี้บอกได้เลยว่าอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวนรณภูมินั่นเองครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมครับสนามแห่งนี้ก็คือสนามดอร r o y ย l กอล์ฟแอนด์คันที่คลนะครับที่อยู่ที่แถวๆลาดกระบังนี่เองครับสนามนี้ก็เป็นสนามที่อยู่ใกล้กับ สามีส่วนภูมิมากนะครับเดินทางสะดวกโดยนักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วก็มาเอ็กซิสที่กิโลเมตรที่ประมาณ21นะครับออกถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะออกมาแค่กิโลเดียวก็ถึงสนามแล้วหรือจะมาจากทางบางนาตราดก็สะดวกนะครับใช้เวลาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก15นาทีเท่านั้นเองกลับก็สะดวกนะครับ ก็กลับโดยมอเตอร์เวย์ก็ได้หรืออ่อนนุชก็ได้นะครับหรือกลับไปทางบางนาก็ได้ในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงโดยรวมของสนามเนี่ยนะฮะให้สวยงามมากขึ้นนะครับรวมถึงการปรับปรุงคุณภาพไม่ว่าจะเป็นแฟร์เวย์นะครับแฟร์เวย์ที่นี่จะได้ชื่อว่าเป็นแฟร์เวย์ที่นุ่มมากนะครับตีแล้วสนุกมากนะครับท่านสามารถจะตีไดวอสได้โดยที่ไม่สะท้านมือนะครับแล้วก็เราปรับปรุงกรีนนะครับให้ตกหยุดพัดวิ่งนะครับตอนนี้เราการันตีว่า สปีดกรีนเนี่ยต้องเกิน9.5ขึ้นไปสำหรับนักกอล์ฟนะครับก็จะมาเล่นด้วยความสนุกสนานครับหลุมที่เราแนะนำให้นักกอล์ฟเล่นแล้วก็เอนจอยมากเนี่ยนะครับก็หลุม13นะครับก็จะเป็นหลุมที่เป็นไอเลนกรีนนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับระยะไม่ไกลนะครับประมาณ130-150หลานะลาครับจะว่ายากก็ไม่ยากนะครับจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับแต่สนุกสนานนะครับหลุมที่2เนี่ยผู้ออกแบบสนามญี่ปุ่นทำไว้นะครับนักกอล์ฟมักจะเรียกว่าเป็น มิกกี้เมาส์โฮนะครับคือเรามองไปที่กรีนเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนหน้ามิกกี้เมาส์นะครับนักกอล์ฟก็จะชอบถ่ายรูปนะครับไปเซลฟี่กับหลุมนี้นะฮะเป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วก็หลุมที่ท้าทายนะครับหลุม17นะครับเป็นหลุมพาสามยาวนะครับซึ่งนักกอล์ฟเนี่ยจะได้พิสูจน์นะฮะกำลังใจตีข้ามน้ำระยะประมาณ190หลานะครับก็สนุกสนานครับสำหรับ3มหลุมนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พูดคุยนะครับกับพี่ชาวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวหลุมสามหลุมกันแล้ววันนี้นะครับหลุมแรกที่เราจะเริ่มรีวิวกันวันนี้ก็คือหลุม13บา3ผ่านั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผู้ร่วมรีวิวของเราเป็นสาวสวยนะครับดีกรีเป็นถึงนางงามนะครับในปี2010นะครับมาแล้วครับน้องกิฟต์ครับผมสวัสดีครับน้องกิฟต์สวัสดีจ้าอ่าน้องกิฟต์สาวสวยนะครับวันนี้นะครับได้ทีเลยครับ ได้เชิญมาให้เริ่ม<ะ>รีวิวกับเราในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากรู้จักน้องกิฟต์มากขึ้นนะครับเรามีอีกเทปหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยกับน้องกิฟต์โดยละเอียดเลยนะครับว่าเริ่มตีกอล์ฟยังไงเป็นนางสาวไทยเป็นยังไงบ้างเริ่มประกวดในปีไหนอะไรยังไงนะครับเราจะ,ะไม่พูดถึงในเทปนี้วันนี้ให้น้องมาร่วมรีวิวกับเรา<ะ>ว่าสนามเป็นยังไงบ้างคอนดิชันเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะหลุมนี้นะครับเป็นพาสามไอแลนกรีนตอนเรียกได้ว่าระยะก็ไม่ไกลไม่ใกล้นะสบายๆใช่ไหม ค่ะคิดว่าออนนะแน่หวังว่าอย่างนั้นค่ะจะบอกว่าน้องวงสวิงดีมากขอบคุณค่ะเรียนกับโปรอยู่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้น้องกิ๊เริ่มเล่นเลยนะครับร้อยกว่าหลานนั่นเองเอาเลยครับเสร็ลยวครับว้าวว้าวสวยงามเกือบออนค่ะเยี่ยมครับเยี่ยมมาก กล้องถึงจะลงโอ้น้องกิ๊ฟเป็นไงครับหลุมแรกที่เรารีวิวกันถือว่าใช้ได้ค่ะเป็นไงเลยเอาบีหัวใจไหมก็น้ำเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับมือใหม่แบบแบบหนุ่มแล้วก็ จะมีทรายอยู่2หลุมด้านข้างด้วยเงี้ยค่ะใช่ค่ะคือเรียกได้ว่าการข้ามน้าสําหรับมือใหม่ถ้าไม่ชมมันจะบีบหัวใจเนาะใช่มากมากเลยีมือเก่าแล้วก็ยังบีบอยู่เลยนะแต่ว่าอันนี้น้องกิ๊บตีข้ามาสบายเลยเรียกได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยน้องกิ๊บเพิ่งออกลองมาได้กี่ครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่3ค่ะเพิ่งครั้งที่3นะครับท่านผู้ชมจะบอกเลยว่าถือว่าไวยมากๆแล้ววันนี้เนี่ย ก็มีโปรครีนที่เป็นโปรที่สอนอยู่ด้วยมาเดินตามให้ด้วยสุดยอดมากนะครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสกอร์เป็นไงเมื่อกี้ไม่ต้องซีเรียสนะเราถือว่าเรามาซ้อมมาฝึกกันเมื่อกี้ไปตีข้ามน้ำมาหนีใช่ไหมตีข้ามน้ำมาลูกหนึ่งแล้วก็ชิปมาข้ามมาขอบนิดเดอ่ะใช่พัดสองพัดค่ะอุ้ยสองพัดจริงนะพี่จะบอกว่าเมื่อกี้คุยกับโปรคลีนครับที่เป็นโปรสอนเขาบอกว่าเขาไม่เคยสอนลูกสั้นนะครับพัดเกมกับชิปกับพัดนี่ไม่เคยสอนเลยนี่ถือว่าทําได้ดีมากนะหนึ่ง สองสามสี่เบกกี้เองเหรอเก่งมากสำหรับการตีจ็อฟออกรอบที่สามแล้วเพิ่งเรียนนะรวมๆแล้วไม่ถึงปีนึงถือว่าเก่งมากๆขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูช็อตตียาวๆกันบ้างนะอันนี้พาสามแล้วเหลือพาสี่กับพาห้าเดี๋ยวไปดูกันจ้ะไปกันค่ะมาถึงหลุมที่สองของเราในวันนี้นะครับที่จะมารีวิวกันนะครับก็คือหลุมสิบหกพาสี่นะครับที่ระยะสามร้อยยี่สิบหลาหลุมนี้นะครับเป็นดอกเล็กขวา มีน้ำขวานะครับซึ่งเลเยอั์ดูดูเนี่ยพูดง่ายก็คือตีให้อยู่ในแฟ์เวย์ไปก่อนพูดง่ายเลยตรงๆนะครับไม่ได้หักโค้งมากมายนะครับอันนี้น้องกิ๊ฟเป็นไงเห็นแล้วบีบหัวใจไหมมีน้ําอีกแล้วโอ้โหน้ํานี่คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากลัวชอบเไม่ใช่อรอถึงว่าชอบไม่ชอบที่จะลงไปใช่ชอบที่จะลงไปคะ่ะปกติเลงน้ํานะคะเลงน้ําเลงสายไม่เลงแบบไปที่หญ้าเท่าไหร่ถูกต้องครับเพราะว่าเราต้องไปสิ่งที่เรามั่นใจน้ําก็คือน้ําแต่ว่าอย่างที่บอกระยะดูแล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ พู้นั้นหลุมนี้ตีข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปว่าขนมต่อไปช็อตต่อไปนะไเริ่มเลยครับไปเลยค่ะถือว่าข้ามน้ำไปแล้วนะถือว่าเราไม่เปลือรูกโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปซิหลุมนี้ว่าจะทำสกอร์ได้ไหมเนาะเราจะค่อยๆคิดทุกๆช็อตไปคุ้มๆไปไปเลยจ้ะ ครับหลุมนี้น้องกิ๊บเป็นไงบ้างหลุมนี้จะติดต้นไม้เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าเวลากิ๊บ drive มาอันแรกก็จะอยู่ระหว่างเขาซ้ายไปนิดนึงใช่อยู่ระหว่างต้นไม้พอดีก็เลยต้องเลือกว่าจะเอาขวาหรือเอาซ้ายก็เลือกซ้ายออกมาเห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไขเห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไขเห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไขคือตอนนี้เนี่ยในระหว่างนี้ก็เหมือนเก็บเก็บประสบการณ์แล้วกันในระหว่างนี้นะครับน้องกิ๊บก็ถือว่าตีเข้ามาโอเคเลยนะ มีอย่างเรื่องพัดเห็นไหมเรายังแบบระยะยังน้ำหนักยังยังไงนะครับแต่ยไงก็ตามท่านชมหลุมนี้ที่ที่เมื่อกี้เราดูกันเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเราตีต้องตีให้อยู่ตรงกลางว่าไหมขอให้อยู่แฟลเวอ่ะม่ใช่จะง่ายเพราะชีวิตเข้าผมก็เข้าขวาเหมือนกันชีวิตยากเลยต้องมาชิปอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ถือว่าเนี่ยค่อยๆเก็บไปค่ะโอเคเดี๋ยวเหลือหลุมนึงรีวิวกันในวันนี้ครับหลุมที่เจ็ดปั๊บ หลุมสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันนะครับน้องกคีปคหลุมนี้พาสามเรียกได้ว่าระยะบีบหัวใจอีกแล้วเันนี้เลือกมาแต่ละหลุมเนี่ยนะครับน้ำล้วนนน้้ขอบคุณมากค่ะพี่อ่ะขอบคุณมากค่ะพี่อ่ะสำหรับการตีซ็อลออกรอบนที่สามนะเพิ่งเรียนรวมๆแล้วไม่ถึงปีหนึงถือว่าเก่งมากๆเก่งมากๆเลยว่าน้องกิ๊ฟชอบเลยจัดมาให้เลยนะครับหลุมนี้ก็เลยเอานะครับท่านผู้ชมก็170ยเหลานเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับทีแดงนะฮะก็ ไม่ไกลไม่ไกลนะแต่ว่าใช้ไดเวอร์ใช่องเรืองต้องใช้ไดเวอร์นะฮะก็ต้องหลักหลักคือต้องตีข้ามน้ําไปก่อนนะเลเยอว์เนี่ยข้ามน้ําไปปุ๊บจะมีทรายบีบซ้ายขวาค่ะใช่นอกจากต้องไดให้ตรงแล้วต้องหลบทรายต้องหลบทรายด้วยข้ามน้ําด้วยแต่อย่าเพิ่งไปเครียดคิดว่าตีตามวงพอจู้ไปไหนช่างไม่เป็นไรอ่ะดูเลยครับเงียบจังเลยค่ะ ngheo chân lên, đang ngheo phải mởเพลง, không? ว่าตกน้ำแน่ๆเลยนี่น้องกิฟนะครับเล่นลูกท็อปสปินใหไปนะครับประมาณว่านี่คือตั้งใจตั้งใจค่ะคือตีเฉี่ยวน้ำแล้วลูกสปินขึ้นทั้งบนนะก็ถือว่าข่านน้ำค่ะทักเซสอันนี้ต้องผ่านนะครับที่เหลือเนี่ยที่ดูไปเนี่ยเหลือระยะประมาณสักประมาณห้าสิบหลาค่ะระยะกซ้อมโอเคตีให้ดําตีเข้าไปกิฟเลยค่ะก็จะผ่าโอเคค่ะหวังไ่้อย่างนั้นค่ะโอเคค่ะหวังไ่้อย่างนั้นค่ะพี่จะเป็นกําลังใจให้จ้ะขอบคุณมากค่ะ แรงแรงกว่าไม่เป็นไรแต่ห้ามเบากว่าโอเคค่ะแรงไปเลยให้ชนปุ๊บไปเลยเฮ้อโอ้โหลุ้นใจหายว่าเลยลูกเมื่อกี้ค่ะพัตไปไปวนรอบหลุมก่อนใช่ค่ะนะถือว่าแบบเกือบจะไม่ลงแล้วใช่เกือบคิดว่าแบบโอ้โหไม่แน่ไม่ไม่น่าลงเลยแต่โอเคเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างมาตีกอล์ฟที่นี่เป็นยังไง สนามสวยมากค่ะแล้วก็ร่มรื่นขาร่มรื่นมากๆแล้วก็เนี่ยแหละค่ะมีที่ให้หลบร่มเหมาะกับสาวสาวอ่าใช่ไหมแล้วที่เป็นไงว่าบรรยากาศรวมๆร้อนไหมนี่เรามาช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่ลอยต่อความร้อนเลยเนาะใช่ค่ะเป็นไงบ้างร้อนกำลังดีค่ะลมโฟลเพราะว่าต้นไม้เขาจะอยู่ในระยะที่ค่อนข้างห่างให้ลมโกรกจะบอกว่าที่นี่ทําไมลมโกรกรู้ไหมตรงนี้ใกล้ทะเล พอใกล้ทะเลท่านผู้ชมครับมันเลยทาให้มีความยิ่งช่วงบ่ายนะ,ะบางครั้งลมแรงด้วยซ้ำแล้วกลายเป็นเย็นไปเลยอะ่ะมันน่าจะร้อนแต่พอมีแดดแต่พอมีลมเนี่ยมันก็เลยโอเคถึงว่าต่างจากสนามอื่นที่แบบบางทีถ้าลมไม่มีคือไม่มีเลยเราก็จะร้อนมากๆแต่นีก็คือลมมีตลอดเวลาจะ,จะหนักจะเบาก็แล้วแต่ว่าลมเขาโฟล์ไปทางไหนใช่ใช่อันนี้ก็อยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่ามาสนามเดอะโรโยโก เป็นยังไงไ้าก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกคนมาเล่นที่สนามนี้นะคะเพราะว่าสนามนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็คอนดิชันความายากง่ายเนี่ยกำลังดีค่ะสำหรับมือใหม่สำหรับกิฟเองเนี่ก็ถือว่าช ALLENGE มากพอสมควรแต่ก็สนุกค่ะคแล้วก็บรรยากาศดีนะคะแล้วก็สนามมีความสวยงามาค่ะนะเนียนมากที่นี่บอกเลยว่ามาแล้วมีความสุขใช่ค่ะเหมือนได้มาพักผ่อนจริงๆแล้วก็ฟินเวลาออนอตัวเนี้ยค่ะก็ู้ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ได้แบบลายยากมากเกินไปบางทีมันมือใหม่มันเหนื่อยเนาะก็ถือว่าน้องคลิปเนี้ยเริ่มเล่นได้ปีหนึ่งเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการนะครับอ่อนนุชปรเเวศแถวแนี้นะเริ่มดีเริ่มมีพัฒนาการนะครับอ่อนนุชปรเเว,แวเศแถวแนี้นะเริ่มดีมมากาแถววนี้นะเร,นนะเริ่มดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้นขึ้นเรียกว่าดีขึ้นส่วนใหญ่อยู่แถวแถวๆอย่างเดียวก็ถือว่าดีขึ้นเรียกว่าเริ่มค่อยๆเก็บทริคแต่ละอย่างนะครับก็ ยังไงท่านนักกอล์ฟนับที่กำลังหัดเล่นนะครับเนี่ยมาสนามเนี่ยมาออกรอบเนี่ยมาสนามที่18หลุมแบบเนี้ยมันจะช้าหน่อยอะไรหน่อยก็พอได้อยู่แล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องพีดมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับปรีวิวกับเรา3หลุมในวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วงเพลย์ออฟในสัาห์นี้ครับหลังจากที่ท่านเล่นกอล์ฟแล้วเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปที่ห้องอาหารเรานะครับบรรยากาศจะเป็นแบบพาโนรามานะฮะนั่งบนลับเฮาส์ห้องอาหารเนี่ยจะมองเห็นสนามแบบพาโนรามาสวยงามเลยครับ แล้วอาหารที่นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพดีนะครับรสชาติก็เป็นที่ถูกใจของนักกอล์ฟนะครับเราจะมีนักกอล์ฟที่มาเราก็เล่นเสร็จก็จะไม่ไปทานที่ไหนนะครับก็แวะที่ห้องอาหารของเรานี่แหละนะฮะสังสรรค์กันครับขอให้ทดลองนะครับมาใช้สนามเราช่วงนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับติดตามได้นะครับที่ของเว็บไซต์ของ The Royal Golf นะครับ